แจกหนัก จัดเต็ม กับกิจกรรมแฟนพันธุ์แท้รีวิวแมน ผู้ชนะจะได้รับรางวัลสุดพิเศษนั่นคือ ดี เอ็กซ์ Ghost Driver และ ดี เอ็กซ์ กังกัน Saber ของเล่นจาก Mask Rider Ghost ใหม่ล่าสุดจากญี่ปุ่น กติการ่วมสนุก เราจะมีภารกิจให้ทำสี่ภารกิจ โดยจะต้องทำตามภารกิจให้ถูกต้องเพื่อเก็บสะสมคะแนน และจะมีคะแนนโบนัสพิเศษ เป็นคำถามเจาะลึกเกี่ยวกับรายการรีวิวแมนที่จะมีให้อาทิตย์ละ หนึ่ง ข้อ ใครตอบได้ถูกต้องและเร็วที่สุด ก็รับไปเลย สอง คะแนนพิเศษ คะแนนพิเศษนี้จะสุ่มปรากฏตั้งแต่ช่วง หกโมงเย็นถึง สามทุ่ม แต่จะปรากฏวันไหนเวลาใดนั้น ต้องคอยจับตาดูให้ดี เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดรับการแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ ภารกิจทั้งหมดนั้นจะมีอะไรบ้าง คอยติดตามข่าวได้จากใน Facebook Fanpage ของรายการเลย คะแนนทั้งหมดที่ได้จะไปใช้ตัดสินในรอบสุดท้าย มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ ของรางวัลเจ๋งๆ รออยู่ พิเศษ ไลค์และแชร์คลิปนี้รับทันที หนึ่ง คะแนนพิเศษ